สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้ม ตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวเวลา 15 นาฬิกากับดิฉัน ชนนิกานต์ สุพิทยาพรกันสักครู่ กระทรวงสาธารณสุขสั่งย้ายผู้ป่วย2โรงพยาบาล พนมดงรัก กาบเชิง ไปในพื้นที่ปลอดภัยแล้ว นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า กรณีเกิดเหตุปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา กระทรวงสาธารณสุขได้เตรียมพร้อม และในส่วนของ2โรงพยาบาลในพื้นที่ คือโรงพยาบาลพนมดงรัก และโรงพยาบาลกาบเชิง ซึ่งอยู่ในพื้นที่ได้มีการอพยพผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลในเมืองแล้วและในเวลา 13 นาฬิกา มีการประชุมศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุข PHEOC ที่กระทรวงสาธารณสุข เพื่อสั่งการทั้งเรื่องน้ำท่วม และเหตุปะทะชายแดน นอกจากนี้ยังสั่งการให้จัดทีม MCATT ให้บริการจิตวิทยาและการคัดกรองสุขภาพจิตให้กับประชาชนในพื้นที่ที่อาจอยู่ในภาวะเครียดและตื่นตระหนก และจะเปิดศูนย์ให้คำปรึกษาแบบ Walk-in และออนไลน์ ทั้งนี้ได้กำชับเรื่องการบริหารทรัพยากรบุคคลให้มีความเหมาะสม เพื่อให้ประชาชนเกิดความปลอดภัย และให้ติดตามกลุ่มเสี่ยง ผู้ป่วยเรื้อรังที่ต้องรับยาเพื่อนำส่งยา และให้สำรองเวชภัณฑ์ยาให้เพียงพอ เพื่อรับมือต่อสถานการณ์ และพร้อมการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บ สื่อต่างประเทศหลายสำนักรวมถึง CNN BBC Channel News Asia Reuters Al Jazeera France 24 ได้เกาะติดสถานการณ์เหตุการณ์ยิงปะทะกันระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชาเมื่อช่วงเช้าวันที่ผ่านมานี้ โดยสื่อหลายสำนักงานรายงานไปในทิศทางเดียวกันว่าฝ่ายไทยและกัมพูชาต่างอ้างว่าอีกฝ่ายได้เปิดฉากโจมตีก่อน จนเป็นเหตุให้ต้องมีการยิงตอบโต้ และมีการรายงานผู้เสียชีวิตในไทยแล้ว 9 คน และได้รับบาดเจ็บอีกหลายคน แหล่งข่าวยังระบุด้วยว่าเหตุยิงประทะกันระหว่างสองฝ่ายเกิดขึ้น1วัน หลังจากที่ทหารไทย1นายเหยียบทุ่นระเบิดจนได้รับบาดเจ็บสูญเสียขา จนทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชาย่ำแย่ลงต่ำสุดในรอบหลายปี ขณะที่ทั้งสองฝ่ายต่างลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตและเรียกเอกอัครราชทูตของตนเองกลับประเทศ
ธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่มอร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ
โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
รับชมทันข่าวช่วงต่อไปเวลา 15:30 น.สวัสดีค่ะ